บรรยากาศ ยามเย็น ยามมื้อแลงพ่อพุ่มพูนนี่ล่ะพี่น้อง ที่ชายหาด warilla Beach ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย เขาก็รถก็ทำงานกันค่ำเนาะเนี่ยค่ะเขาก็จะวางหินก้อนใหญ่ๆ ประมาณโอ้ย สูงอยู่นะคะเขาก็จะทำลาดลงเรื่อยๆเขาทำกันแนวชายฝั่ง มันเป็นทรายทั้งหมดป้องกันไม่ให้มันพังลงมา เขาก็จะวางหินแบบนี้ แล้วก็ ใช้ปูนเท ใช้เวลาอยู่นะคะจะ3 ปีแล้วระยะทางประมาณ1 กิโล จะ3 ปีแล้วยังไม่เสร็จ แต่ว่าสังเกตว่าที่นี่ทำอะไรก็คือ มั่นคงถาวรนะบ่ได้มาซ่อมอีกนะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้เว้าใส่ไผเด้ ค่ะ เนี่ยค่ะหิน ก้อนใหญ่แบบนี้ วางเขาก็ใช้รถยกอะค่ะ ใช้รถยกวางเนี่ยค่ะ ก้อนใหญ่หนักเป็นตันแล้วมั้งนี่ พอวางเสร็จก็จะใช้ปูนผสมเสร็จ เป็นรถวิ่งเข้ามาเท พอปูนแห้งเขาก็จะ เอาดินมาเทก่อน แล้วก็ทรายมาเท แล้วก็ปลูก ต้นไม้ กันไม่ให้มันเซาะ ให้มันยึดหน้าดินเอาไว้ เขาขยายแนวชายฝั่งเพื่อให้ ผู้คนมานั่ง ออกกำลังกายนั่งพักผ่อนนั่งชมวิวทิวทัศน์อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ใช้ไม้กันสั่นแล้วนะคะ ลองดูว่า จะได้ผล มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็คือทำบันไดทางขึ้นลง แต่ว่าบันไดตรงนี้ยังไม่ได้เปิดให้ใช้เขาก็เลยเอาหินวาง ทำธงสีส้มวางกันไว้อยู่ นี่ บันไดหลายสิบเป็น20 ขั้นเลยมั้งเนี่ย ประมาณ4 จุด ชายฝั่งนี้นะคะ ทำบันไดประมาณ4 จุด ที่นี่จะไม่มีขยะค่ะ คนก็จะทิ้งขยะ คนไม่ได้ทิ้งขยะเกะกะ ก็จะมีถังให้ทิ้ง แยก เขาก็จะทิ้งที่ถัง เก็บขยะ ส่วนที่เห็น เป็นก้อนดำๆตามชายหาดก็จะเป็นหินบ้าง แล้วก็เป็น สาหร่ายน้ำตื้นที่โดน คลื่นซัดขึ้นมาติดชายหาด แต่ว่าเขาจะไม่อยู่ถาวร พอวันรุ่งขึ้น มันก็จะหอบกลับลงไปในมหาสมุทรอีกครั้งเป็นแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้ยังไม่มี ปลา โอ้ยลืมอยู่แล้วที่เป็นเยลลี่ โอ้แมงกะพรุน พี่น้อง แมงกะพรุนถ้าช่วงฤดูที่เขาโดนซัดมาติดชายหาดนี่เยอะเลยนะคะ ฝั่งนู้นที่เห็นไกลๆเป็นเรือใบ ลมแรงเขาก็จะออกเรือ ใบเนาะ ที่นี่ก็จะมีกิจกรรม ยามว่างให้ทำเยอะแยะ มาเดินออกกำลังกายมาสูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็ปลอดภัยค่ะ ว่าจะได้ภาพนกบินสวยๆก่อนจบคลิป แต่ว่าเห็นอยู่ข้างหน้าสองตัว <laughs> สงสัยเขาอิ่มแล้วมันเป็นช่วงค่ำแล้ว อู้คลิปยาวแล้ว5 นาทีกว่าแล้ว ขอจบคลิปก่อนนะคะ ดูคลื่นสวยๆริมชายหาด warilla Beach ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ